ออกไปลุยดีกว่าครับอึ๊บมา ไม่ต้องมาปล่อยพิษแถวนี้ ซุยเย่ไปซะต้องเดินไปไหนเนี่ยน้ำด้วยเหรอ มาลงน้ำแล้วเดินมานี่ไปไงต่อ เอ้าอะไรอ่ะ
นี่แหละผมเอง
โอ้เราต้องเข้าห้องนี้ใช่ไหมอ่ะ
นี่แหละผมเองนี่ผมหล่ออยู่นี่นะคะคนหล่ออยู่นี่คนหล่อ
ได้ ใน ในกล่องคืออะไรอ่ะอ๋อชุดที่ใส่ฮะ เราจะใส่หอกยาวจะใส่อะไรดี โอ้จะใส่ได้หมดเลยเหรอ
พ่อ
นี่อะไรอ่ะ
แนะนำของคมดีกว่า
ฟื้นฟูพลังชีวิตเล็กน้อย
ใช่ไหม
ครับ
ตินบอกเลยเลยของคมดีกว่า
สามอันนี้คืออะไรเนี่ย
โล
อ๋อมันมันคือโล
โล
อ่ะ อ๋อใส่ได้อย่างอย่างละอันเหรอไปเอาตินอยู่ไหน
นี่ติมีธนู
โอ้ทูนูนี่ตินมีทูนู
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้มาตรงนี้ไปกันสองคนเองเหรอ
ไปเท่าไหร่ก็ได้เพราะมันตั้งแค่หก
สามสองหนึ่งโอเคไม่มีคนไปเล่นด้วยครับมีไปกันสามคนนะ แผนที่นะ ยังไงต่อทำยังไงนะเล่นไงเธอมีคนงานด้วยสวัสดีคนงาน
ไม่พ่อก็เป็นคนงาน
ฮะ
แล้วแม่พ่อก็เป็นคนงาน
เอาเหรอไอ้ผีทำไงอ่ะ แล้วไม่มีพวกไม่มีอะไรเลยเหรอ
มี
ทำยังไงอ่ะ
ไปซ่อมไป
ซ่อมนี่เหรอ ซ่อมยังไงทำยังไงเนี่ยเล่นไม่เป็น
กดเดินนะอย่าพึ่ง เราถ้าเราอยู่ด่านสามปุ๊บเราจะอัปเกรดนี้ถ้าถ้าด่านอยู่ด่านสองเราจะอัปเกรด
อันนี้เหรอสร้างนี่
ข้างๆดูได้หมดเลยถ้าเป็นด่านสามคือแบบจะไม่ค่อยมีเวลาไอ้สามด่าน
อัปเกรดอัปเกรดประตูครับ แล้ว
ถ้าอะไรอะไปเช็ดก้า
เฮ้ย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 เธอเออโดนแทงโดนแทงเฮ้ยอัปเกรดก่อนไม่สนไปก่อนครับเราเป็นแผนกอัปเกรดนะอัปเกรดประตูนะ เฮ้ยอะไรอะ
กินค่าได้หมด
เฮ้ย monster จริงด้วยอะ เป็นค่าได้หมดเลยเหรอมาแล้วครับ ช่วยช่วย
อยู่ปะปะทำไมจะให้อัปเกรดให้เอง ถ้าเราใช้ธนูใช่ไหม
เกือบพังครับเกือบพังอัปเกรดเกรดรอบสอง
มัน ไม่ต้องเข้า กันต้องเข้า กา
อัปเกรดอัปเกรด
ก็เราเป็นคนนะก็เข้า
อัปเกรดไม่ได้แล้วเหรอ
ได้ไม่ได้แล้วตันแล้ว
อ๋อ เก็บทองกันครับตรงไหนกันนะ นี่เหรอนั้นมีรั้วป่ะเฮ้ยตัวนี้มีรั้วนี่อัปเกรดครับเป็นหินนะฮะ ตันไหมโอ้ไฮโซขึ้นเยอะเลยฮะตอนนี้ตันแล้วอัพไปให้ตันฮะ
ใช้มีดดีกว่า
อัปเกรดซ่อมซ่อม
ไฟเปิดมันตุก
เฮ้ยมาแล้วมันเข้ามาได้เอื้อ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 เข้าจากไหนเนี่ย เฮ้ยทะลุเข้ามาได้ไงเอื้อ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 แทงเข้าไปแทงเข้าไป เฮ้ยมันมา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 เจอหอกเข้าไปเจอหอกเข้าไป เราจะตายครับเราจะตายครับ ฟื้นฟูพลังก่อน อ่าฮิวฮิวฮิวอีก เกือบตายแล้ว โอ้ตินคนเดียวโหดมากอ่ะ โอ้
ใครมีธนูก็ก็เทพเลย
ซ่อมแซมก่อนซ่อมแซมฮิวโอเค
จอมแอม
แตกแล้วจุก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 ฟันหนีฟันหนีฟันแล้วหนีฟันแล้วหนีเออรอแป๊บนึงตินรอแป๊บนึงเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยโดนตินตุยแกเหรอใช่โอ้ต้องมีอาวุธดีๆกว่านี้นะครับผมทุกคน อ้าว โอเค
เอาบาจะลืมไปมันต้องอัพฐานมันต้องอัพแบบไปนะ
อะไร
พ่อเห็นเออไอ้ไม้ไหมไอ้เศษไม้
อ่ะ อ่ะ
มันให้อัพเพราะมันจะเป็นแบบที่แบบการซอมบี้
อ๋อ
ที่ลืมอัพอ่ะโอ้ย
คนไม่พอนะนิดหน่อยเดี๋ยวหาซื้อของได้ไหมอ่ะนี่ชุดก็
ที่ ที่ซื้อของนี่พ่อ
โอ้ นี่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 อยากได้อยากได้ นอตเฮมนะ ตังพอไหมโอ้โหต้องมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ยังไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรเลย ขวานหนอ คนเถื่อน เลเดอร์เหรอ โอ้โหไม่มี ตอนนี้ที่เราซื้อได้คือขวานนะ แปดต่อสิบนี่สิบกว่าโอเคอยู่นะ อันไหนแรงสุดที่เจ็ดต่อสิบแปดสิบเอ็ด นี่สิบสิบสองเออโอ้นี่นี่ดีนะแต่ของไม่ครบอ่ะขาดหินสามอันนี่อะไรอ่ะน้ำยาฟื้นฟูโอ้สองร้อยแปดสิบ
ออกมา
โอ้
หรือลงโหมด medium หรือ easy ก่อน โหมดเลย
อันนี้ damage เท่าไหร่หกจุดแปดครับผม
พ่อ พ่อ medium หรือ easy
medium easy ดิ
เอาจินผ่าน easy
อ้าวหลุด ดาบอันนี้ดาบเหรอ
ไม่นั่นของอื่นนั่นของด้านเล็ก
โอ้โห เรามีแค่นี้เอง
ที่แบบมีใช้เงินเทา
แต่เราไม่มีเงินเลยอะ
เรามีเงินเทาแต่นี้มีศูนย์นี้มีศูนย์
ไม่พอ โอ้
เนี่ยนี่ศูนย์
โห
เนี่ยศูนย์ ซื้อได้
เหรอ
ใช่อันนี้ศูนย์จะซื้อไม่ได้ไงโอ้
ไม่รู้ เฮ้ยได้มาแล้วติดตั้งเลยแทนอันนี้อ่ะอะไรมีถุงอะไรอ๋อมีของที่เราเก็บมาเนาะเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ขายเหรออ๋อมีแค่เสื้อไม่มีกางเกงใช่ป่ะ
มี เราเต้นอยู่นี่นะ
ไม่ได้ โอ้โอ้ my god อ่ะโอเคไปเออมีน้ำยาขายเปล่าเอาเนี้ย สามเลยเหรอตังไม่มีเลยอ่ะนี่แหละเกี่ยวกับเทรนไปไหนอ่ะตินอยู่ไหนอ่ะตินกราฟ
อืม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 
อ๋อตีบอสถึงจะได้แต่บอสไม่มี
อืม คืออะไร
ไปไหนนะตินอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้
ไม่มีคนไปเลยอ่ะ คือธรรมดากันมากเลยนะ เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งครับทุกคน
อีมีดีมีไม่มี
ไปลองดูนะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
พร้อม สี่สามสองหนึ่ง
เอา ไม่ไม่มีคนมาเลยเอา
ทัน คนเดียวเลยเหรอ จะมาอยู่คนเดียวเลยน่ะ สองคนมาแล้วก็มาแล้วปึ๊บปึ๊บตรงนี้ปึ๊บเอออัปเกรดไปก่อนเหลือเยอะครับจริงๆเราก็อยากอยากเพิ่มอยู่นะมารอบ มาเร่งเร่งเร่งหน่อยทุกคนช่วยกัน โอ้กูดาวนานมากเลยเฮ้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 ยโอ้ยโดนซ่อมแซมครับแล้วก็ซ่อม อัปเกรดครับโดนไปดิเราโดนด้วยเนี่ยน้องเข้าไปครับเอาพังเฉย ไปทางนี้ด้วย ทางนี้หลุดเหรอทางนี้ไม่หลุดนะแต่ยังไม่มีใครมาอัปเกรด อ่าโหหนึ่งเองเหรอเร็ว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 มาเร็วมาเร็วมากันเร็วมากันเร็วไปออกไปลุยดีกว่าครับอึ๊บมา ไม่ต้องมาปล่อยพิษแถวนี้ ตุยเย่ไปซะ
ตอนนี้
ดูคุณมาทำอะไรแถวนี้ครับโอ้แตกเลย
สามารถยิงธนูไล่สองเชียร์สองรอบได้
สามวิ่งมาตีกันเฉยเลยตรงไหนพังเนี่ยเราต้องนี่ตรงนี้ตินเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ได้ไหมหน้าสิบ
ซ่อมแซมนะครับแล้วก็อัปเกรดไปด้วยเลย เฮ้ยโดนโจมตีข้างในเหรอพายุ เอ๊ะโอ้โหเข้าไปตีข้างในเลยอะ
กลับบ้านกันนะ
ของไม่พอฮะ
ยังไม่กลับบ้านเลยยังไม่กลับบ้านเลย
อ่ามีตัวมาอ้าวมาโดนไปดิ
แดงเหลือ
แตก เรียบร้อยเก็บของครับ ไปตีบ้านมันบ้างได้ไหมเข้าไปได้ไงอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวมาแทงกันข้างเลดครับผม ตันแล้วเหรอซ่อมแซม
โอเค
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ตายก่อนนิดหน่อย
ครบยังแตกวะเอ้ยไม่แตกได้อยู่เกือบตายโอ้ยถึงอาวุธระดับไหนกันไปไหนกันเฮ้ยปีนขึ้นได้เหรอข้างในเลยเลยเพื่อนอู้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 เอาโอเวลิสถูกโจมตีฮะซ่อมแซมก่อนนะ ลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิลงมาลงมา
ตอนนี้มันแทบไม่ใช่คนแล้วนะ
อะไรอ่ะ
มันแทบจะเป็นปีศาจครึ่งปีศาจแล้วนะ
วิ่งเหรอครับวิ่งไปช่วยเพื่อนข้างในก่อน
ตอนนี้เจียตายแล้ว
อ้าวเพื่อนหายไปไหนล่ะ ซ่อมไม่ได้ด้วย มาตรงนี้ครับดูดิทางนี้มีไหมมีใครมาไหมเฮ้ยโดนตีอ่ะโดนตี โดนตีจากตัว
เอ็นเอ็นบิม
อีกรอบหนึ่ง อ้าวแตกเลยครับ
บิมซอลซอลสเกล
ผมเป็นตัวระเบิด เพื่อนครับช่วยด้วยครับจะตุยแล้วครับ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกบาโลน่าแคทเกิล
เออ
ไส้กรอกปีกไก่ทอดบาโลนาและเธอ
ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับเพื่อน โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดบาโลน่าและทาโก้
เอื้อเอื้อเอื้อ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกบาโลน่าทาโก้
ตายแก ทำอะไรไม่ได้ครับ เออฝูงสุดท้ายแล้วด้วย
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
เอื้อ
เปีย
อ่ะโอเคเพื่อนทุกคนครับ ใครอยากเล่นเข้ามาเล่นได้ สนุกมาก โคตรมันเขาบอก แต่ต้องคนเยอะกว่านี้นะ สองคนไม่ไหวฮะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ